ฮัลโหลสวัสดีทุกๆคน สวัสดีมุมเดิมอีกแล้วนะคะ เมื่อวานเป็นวันหยุดหนึ่ง ซึ่งอุณหภูมิหนาวมากนะคะ-2วันนี้-1ซึ่งไม่แย่เท่าไหร่ เมื่อวานหนึ่งใช้เวลาในการ เขาเรียกว่าในการทดลองใช้กล้องนะคะ ก็คือใช้กล้อง Insta 360 X3 นะคะ ก็ใช้เวลาในการถ่ายทำซึ่งเป็นการ ที่ถ่ายทำที่ง่ายมาก เป็นฟังก์ชันที่ใช้งานง่ายมากๆนะคะ แต่ที่ยากมากๆก็คือการตัดต่อนะคะ การตัดต่อคลิปวิดีโอ 360 องศาเป็นอะไรที่ยากมากๆหนึ่งใช้เวลา 4 ชั่วโมงในการเรียนรู้ <laughs> ซึ่งจะออกมาเป็นแบบไหนไปดูกันนะคะทุกคน จะถ่ายก็มีคนเดิน เดินสวนมา แต่หน้าเราเต็มจอเลย <laughs> หน้าเต็มจอมาก วันนี้พาไปลองกล้องใหม่นะคะ ก็คือ Insta 360 X3 นะคะ อ้าวรถไปแล้วโอ้ดูนั่น เราต้องรออีกนานเลย 15 นาทีแน่เลย เดี๋ยวไปดูเวลา ถ้ารอเกิน 15 นาทีจะเดินไป <laughs> หูเย็นหมดแล้วตอนเนี้ย หนาวมาก แดดก็แรง แดดแรงนี่ <laughs> ไม่มีแดดแรงแล้วหนาวนะ ไม่หนาวเลย ไม่มีอาการหนาวเลย แต่ว่าหูชา คือหนาวมากแต่แดดส่องหน้าเลยตอนนี้ ข้ามถนนต้องระวังนะคะทุกคน ดูรถซ้ายขวา ดูรถหน้าหลัง แต่ที่แน่ๆ รถบัสเราไปแล้ว อันนี้รถบัสที่จะไปอีกเส้นทางหนึ่งนะคะ ส่วนทางกัน ไปข้ามถนน ข้ามแล้วก็มายืนเกาะกลางนะคะ แล้วก็ดูซ้าย ดูขวา ดูหน้า ดูหลังให้เรียบร้อย แล้วเราก็ข้ามไปค่ะ โอ้ย มาถึงทาวน์แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวจะไปแวะร้านเอเชีย ก่อนที่จะเดินไปร้าน M&S ทางนู้น หนาวมาก น้ำมูกเริ่มไหลแล้ว โอ้ยมีมะละกอสุกด้วย มะละกอลูกมะเร่อเลย แต่เป็นมะละกอสุกนะ ลูกหนึ่งก็ประมาณ ที่หนึ่งดูราคาก็ประมาณ4 ปอนด์ ถือว่าก็ไม่แพงนะ เพราะว่าลูกมันใหญ่ใหญ่มาก แต่ว่ามันเป็นมะละกอสุก มันไม่ใช่มะละกอดิบ คือ Country Market นะคะ เดี๋ยวหนึ่งจะพาไปแวะร้านเอเชีย เพราะว่าปกติเข้าร้านเอเชียหนึ่งไม่เคยถ่ายเลยนะ จริงๆไม่เคยถ่ายเลยเวลาเข้าร้านเอเชีย เพราะว่า คน คนที่นี่เวลาเรา จะ เข้าไปในร้านเขาหรือว่าถ่ายในร้านเขา คือเขาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หนึ่งก็เลยไม่ค่อยถ่าย แต่ว่า กล้องเนี้ยมันเป็นเหมือนกล้องจิ๋วๆเล็กๆเดี๋ยวหนึ่งจะเอาแอบนิดนึง เอ้า ร้านเอเชียไม่เปิดนะคะ อุ้ยเปิด <laughs> สับสนนิดนึง นั่นหนึ่งซื้อของแค่ ไม่แน่ใจว่าต้อง เพราะว่ามันต้องซื้อของเกินประมาณ 5 ปอนด์หนึ่งถึงจะ จ่าย บัตร debit card ได้นะคะ ดูว่ามีอะไร โหใบมะกรูดแพ็คใหญ่มาก โอ้ อันนี้น่าซื้อเอาไป ผัดเผ็ด อยากได้แผ่นปอเปี๊ยะแต่ว่าเป็นแพ็คเล็กๆนะคะ แต่ว่ามันเป็นแพ็คใหญ่แหละแล้วเดี๋ยวหนึ่งจะไปร้านM&S นะคะ โหทำไมมันหนาวอย่างเงี้ยทุกคน มือแข็งหมดแล้วหนึ่งเพิ่งถอดถุงมือออกเมื่อกี้นะคะ โอ้หนาวมาก อันนี้ก็คือใน City Center ก็จะประมาณนี้ หนาวมากโอ้ ควานหาถุงมือแล้ว ไม่แน่ใจว่าตัวเองเอาถุงมือยัดไว้ไหน <laughs> คือมันเริ่มหนาวอะคือไม่ไหว ขอใส่ถุงมือแป๊บนึงนะ เย็นหูมาเลย เดี๋ยวช็อกโกแลตนะทุกคน ใครอยากกินบ้าง อันนี้ก็เป็นช็อกโกแลตเหมือนกัน โอ้ไข่อีสเตอร์กำลังมา โอ้บิสกิต เดี๋ยวราคาบิสกิตก่อนนะคะเฮ้ยหนาวมาก เอาบิสกิตกล่องหนึ่ง ได้บิสกิตกล่องหนึ่งนะคะทุกคน ไปซื้อกับข้าวครับ ได้เรียบร้อยได้ของกินได้กับข้าวนะคะได้กับข้าวคุณสาแล้วก็บิสกิตแล้วก็ได้พะแนง คือจริงๆอ่ะหนึ่งอยากเดินช้อปปิ้งอยู่ด้วยแต่ว่ามันไม่ไหวมันหนาวหนาวมากเลยหนึ่งกลับบ้านดีกว่า กลับบ้านไปอยู่ในบ้านอุ่นๆดีกว่าเนาะ ก็ออกมาเป็นประมาณนี้นะคะก็มีพูดผิดพูดถูกบ้างเพราะว่าอากาศมันค่อนข้างหนาวเนาะเราเรียนรู้ในการตัดต่อ <laughs> ซึ่งมันยากจริงๆ4 ชั่วโมง4 ชั่วโมงในการใช้ เวลาในวันหยุดหมดไปการเรียนรู้กับการตัดต่อคลิป <sighs> แต่ก็ไม่เป็นไร มันเพิ่งเป็นการเริ่มต้นในการใช้งานก็มีตะกุกตะกักบ้างนะคะออกมาไม่สวยบ้างนะคะก็คลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย